ประทับใจกับทีมงานของน้องนะคะ ทุกคนตั้งใจกันทำงานมากๆ บทที่ได้เล่นเนี่ยก็คือเป็นบทที่ดีมาก แล้วก็ยังเล่นไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ แต่ว่าเห็นหนังออกมาแล้ว แล้วก็หลายๆคนก็ชมหนังของน้องบิ๊กก็ภูมิใจมาก ภูมิใจแทนคุณแม่เขาด้วย แล้วก็ภูมิใจแทนน้องๆทุกคนด้วยค่ะ
สำหรับผมวันนี้ก็เป็นเรื่องแรกครับที่ได้แสดงดีใจมากครับที่ได้รับโอกาสมาพอได้รับโอกาสก็ทำอย่างเต็มที่ครับ แล้วพอดูจากพล็อตเรื่องครับมันตรงกับ ทางบ้านของเราพอถ่ายทำเสร็จปุ๊บก็ไม่คิดว่าจะออกมาซึ้งมากขนาดนี้ครับขนาดผมเป็นคนเล่นเองตอนดูก็ยังร้องไห้ครับ
ดีมาก ก็เป็นผลงานที่ดีทุกเรื่องอะนะคะ แต่ที่ชอบเนี่ยก็คือคงไม่พ้นตัวเราเองอะเนอะก็คือ Bicycle Part เนี่ยเป็นอันแรกนะคะ เรื่องที่สองคือเรื่อง Lifetime เป็นหนังที่สร้างสรรค์ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบ Bicycle Parts ที่ตัวเองเล่นเหมือนกันครับ อันดับ2ก็เป็น Lifetime เหมือนกันเพราะว่า ผมก็อยู่ในวัยที่กำลังตามหาอนาคตของตัวเองเหมือนกันนะครับก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองได้ครับ
วันนี้นะคะก็ได้มาดูหนังที่ตัวเองแสดงนะคะ ก็ แอบร้องไห้ค่ะ โอเคทุกเรื่องเลยนะ แต่ที่หนูชอบก็ชอบตรงที่ตัวเองเล่นออกมาแล้ว คนรอบข้างอย่างแม่อย่างยายร้องไห้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุกค่ะ ตื่นเต้นด้วย <laughs> ผิดอย่างที่คาดหวังไว้ไหมก็ ผิดนิดนึงค่ะ เพราะว่าตอนที่ถ่ายเนี่ยหนูก็คิดว่าหนูอาจจะเล่นออกมายังไม่เต็มที่นะ แต่ว่าพอได้มาดูแล้วหนูก็ว่ามันก็โอเคค่ะ
มีอะไรเมาส์กัน
ถ้าจะพูดถึงผู้กำกับใช่ไหม
ครับ อย่างแรกที่นึกออกฮะ ชอบเล่นเกมครับ แอบเปิดคอมเล่นเกมครับ ผมก็สงสัยว่าเกมนั้นมันสนุกจริงเหรอ จนตอนนี้ครับ โหลดมาใส่ iPad แล้วครับ เป็นสมาชิกร่วมกันแล้วครับ
ใช่ส่วนใหญ่ถ้าเห็นพี่กันพี่กันจะอยู่อย่างหลังจอมาเห็นแต่ผู้ช่วยเนาะ
นั่งดู
พี่กันไม่รู้ไปไหนเออ
เดี๋ยวจะเจอแต่มิน แอบนอนหรือเปล่าไม่
ไม่รู้ไม่รู้
หนุกดีครับ ก็เป็น
ใช่ได้ไปเขาใหญ่เนาะ
ใช่ไปได้ไปเที่ยวเขาใหญ่
อืมไปเจอ
ได้เห็นเครนด้วยฮะ ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นเครน่เลย
เออใช ประทับใจพี่ๆมากพี่ๆเลี้ยงดีมาก